ผมจะมารีวิวมด อัดยังวะ เอออัดแล้วโอ้ พาไปดูกันเลย แม่ ไม่ยังไม่ ตัวแรกของเราก็คือฮักกี้วอกกี้นะครับ ฮักกี้สวัสดี เออ นายขยายร่างเหรอ
โอ้โห นี่นะครับเต่าของเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮักกี้ใจเย็นใจเย็นนะ
นี่ชื่ออะไร เต่ากาเมล่าเหรอโอ้ใช่นี่มันเต่ายักษ์กาเมล่านี่หว่า เบลอยากขี่เต่าไหมเออเดี๋ยวเราลองขี่เต่าดูอ่ะรู้จักเต่าซูปาต้าไหมเต่าซูปาต้าก็ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่กว่าอีกเต่ากาเมล่าเนี่ยอ้าวเฮ้ย เมื่อกี้มันไม่มีเขี้ยวนี่ ไปมามามีเขี้ยวงอกมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้เต่ากาเมล่าเรามีเขี้ยวงอกมาแล้ว เดี๋ยวมาขี่เลยนี่โอ้โหนี่มันเจ้าแม่เต่าเนี่ย นั่งมาที่มันเต่า
ส่วนคนนี้ก็คือนินจาสวัสดีนินจาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เออสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คือกดไลค์กด subscribe กด ไลค์กดแชร์กด ให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe หรือสองล้าน subscribe ก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ยจะมาทำ ซีรีส์เกี่ยวกับเมลอนเบเกลนะครับ ใช่แล้วดินจานายรู้ได้ไงเนี่ย เออ ไอ้กรีนมันมาบอกฉันนะ เออ ช่างเถอะ เออน่าจะโชว์ความสามารถให้ฉันดูหน่อย ได้เลย อะ เออฉันไปก่อนนะ ตึกตึก เย้ เออเออมันเป็นไปได้อย่างไร
โอ้ถ้าจะเมื่อยเมื่อยไหมต่อสู้เมื่อกี้ถ้าจะเมื่อยมาก
และนี่ก็คือคนต่อไปที่เราจะแนะนำอย่าง ยักษ์จากเกม Stick War Legacy ใจเย็นพวกพวกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกูบอกว่าใจเย็น ใจเย็นพวกพวกใจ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 ต้องเย็นเอ๊ะ
ต่อสู้เหนื่อยๆเราเลยมาพามาเล่นสนามเด็กๆหน่อยเออจะได้หายเหนื่อย จะได้หายเหนื่อยยัง คือ ท่านนินจาเต่าแล้วนะเดี๋ยวเราเผาท่านนินจาเต่าตัวนี้ตัว
และนี่ก็คือคนต่อไป แต่เขาอยู่หลังภูเขาหิมะนะ
โอ้ท่านนินจา
โอ้หนาวจริงๆเลยอ่ะ
ร่างสุดท้ายอย่างเนี้ยจะแปลง
โอ้หนาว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  นั่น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 หนาว นั่นก็คือครอบครัวทีเร็ก ใจเย็นใจเย็นจ้า เออเมื่อกี้ อันนี้น่าดูไปเลยไปเลย เอาไม่ก็ ใจเย็นนะใจเย็นไม่เหมือนเราตาที่เรานะตาที่เราปิวไปดาวอังคารเลยนะ
ตายนี่ตอนนี้เป็นท่านผู้ล่า
เอาชิปอ้า
โอ้ทำพลังคีบเต่าได้ด้วยเหมือนในเรื่องดราก้อนบอลเลยนี่หว่า โอ้โห
และนี่ก็คือคนต่อไปไม่ชื่อชื่อไม่รู้นะครับชื่ออะไรอ่ะ I am ฮอกกี้วอกกี้สีเขียว มีเครื่องจักรกลด้วย พ่อมึงอะ เขา กาโต้ที่พูดคำหยาบนะ พูดคำหยาบไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีเข้าใจว่าที่อยากจะพูดอีก ที่อยากจะ พูดอีก จะพูดอีกจะ พูดอีก เข้าใจไหม เออไปดีกว่า นี่ก็คือมันไม่ลงเล็กโอ้ตัวเล็กนิดเดียวตีต่อยเลยโอ้ไม่กูนี่ แกเป็นใคร มาต่อยตุ๊กตามาไม่ลองเด็กแบบไม่เลยรับอนุญาตไม่ได้ไปตุ๊กตา เอ้าจะปาตุ๊กตาหน้าแก วาย หมัดมรณะ ไม่เอ จะกระทืบแกให้เละเป็นขี้เลยมันมาไปทำตุ๊กตาของฉันนี่แน่ ตุ๊กตาที่ฉันรักมากที่สุด อย่าฉันจะไปไล่กินซากของแก ยำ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  หัวนั่นน่ะหัวฉันจะไปกินหัวแก ก็ทั้งหมดมดอาจจะมีเพิ่มในอนาคตนะครับ อ่าวันนี้ก็อุ้ยล้มล้มล้ม อ่า เออล้ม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  วันนี้ก็ขอ วันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้นะครับ แกไม่จุกสั่งเลย เอ๊ะเสียงใครกำลังจะปิดคลิปเลย แกยังจำได้ไหมฉันบอกให้ไปต้มมาม่าให้ฉันกินแล้วแกไม่จบเข้าใจไหมไอ้ส้ม เอ๊ะ แค่นี้นะชีวิตของแกจะจบหาไหม ก็อย่าไปฟังเลยนะครับมันก็เป็นแค่ไอ้คนบ้าคนหนึ่ง นะครับแก ว่าไงนะเอานี่ไปกิน อ่าก็ไม่ อ่าก็ช่างหัวมันแหละ อ่าช่างหัวมันเลยครับ แค่นี้แหละครับแล้วฉันพยายามยิงลุกขึ้น ลูกลากแก ช่วยอัปเดตไปรถทำไมเลือดมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนดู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  คนดูทำไมเลือด ทุกคนดูดูนะเนี่ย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 มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเนี่ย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  L O R O อ่าตอนตอนนี้ผมไม่ไหวละ เอ โอ อา เอาตอนนี้ผมไม่มีหัวแล้วแค่นี้แหละเออ บายบาย เอ เอ๊ะ เอ้ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด อย่าลืม คอมเมนต์ลิงก์ใต้คลิปว่าตัวไหนเก่งที่สุดนะในบรรดาในบรรดา mod ที่ผมลง ในอนาคตผมจะทำผมจะเฉลยสิ่งมีชีวิต รถที่ผมสร้างนะไปให้เป็นรถถังอะนะ เออ นี่แหละ บ๊ายบายนะทุกคน พรุ่งนี้เช้าไปโรงเรียนกันนะทุกคนใคร ใครเรียนออนไลน์ก็ อยู่บ้านนะทุกคนผมเนี่ย โรงเรียนผมไม่มีโควิดนะไม่ติด แถวบ้านหมู่บ้านผมไม่มีโควิด ผมก็ ไปเรียนได้ปกติอะจริงๆผมอยากเรียนออนไลน์มากกว่านี้ เออแต่ว่าช่างมันเถอะทุกคน วันพรุ่งนี้ผมจะไปโรงเรียนแน่วันพรุ่งนี้อย่าลืมทำการบ้านด้วยล่ะใครเรียนออนไลน์ก็ลืม การบ้านที่คุณครูสั่งมานะ แล้วก็ยุชาวยูทูบเบอร์ชาว
โหวันนี้นะ
ชาวผู้ติดตามด้วย
โชว์เพื่อนๆเพิ่งซื้อตัวอะไรมาเลี้ยงนะ
ถ้ามียูทูบเบอร์ ช่องไหนสักช่องหนึ่งมาดูนี้
เพื่อนๆจำได้ไหม
โปรดกดติดตามผมด้วย
เป็นตัวแมวนะครับที่เราซื้อ
พีทอะ พีทผมกราบแล้วกราบกราบเลยครับแค่นี้แหละครับ
แล้ววันนี้เนี่ย เลี้ยงอะไร
บ๊ายบาย
อ่า
ไอซูบิลี
เลี้ยง
ซูเปอร์แมน
ตัวนี้นี่บอกเลย